จุดประสงค์ของเราเป็นคนเพื่อผู้อื่น เราสนใจไม่ใช่แค่ความรู้ในด้านวิชาการ แต่ในด้านต้องการการเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้พัฒนาบุคลิกภาพของตน ให้ให้คิดถึงผู้อื่นมาก แล้วก็แล้วก็พยายามนะฮะช่วยสังคมให้ดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะลักษณะนี้เป็นคนเพื่อผู้อื่นคือผู้ที่ตั้งคณะเราเป็นนักบุญอิกนาซิโอ แห่งโลโยลานะฮะ ตั้งคณะเราประมาณห้าร้อยปีที่แล้ว ตอนนั้นเรียกว่าคณะแห่งพระเยซูเจ้านะ แต่ที่หลังเจสุอิตสมาชิกคณะมีอิทธิพลค่อนข้างจะมากนะเพราะเป็นคณะที่มีการศึกษา แล้วก็เปิดโรงเรียนเป็นเป็นมหาวิทยาลัย แล้วก็บางทีทางเจ้าเจ้าเมืองนะกษัตริย์เชิญเยสุอิตเป็นเป็นผู้ให้คำแนะนำก็ทำให้เป็นผู้ที่มีตำแหน่งมีอิทธิพล ก็เวลามีคนมีอำนาจมีอิทธิพลมีศัตรู แล้วก็มีคนที่ล้อเล่นพวกนี้พวกของพระเยซูล้อเล่นว่าเยสุอิตเป็นคำล้อเล่นเยสุอิตดูถูกเยสุอิตโดยลืมว่าเป็นคำล้อเล่น <laughs> เล่นดูถูกเดี๋ยวนี้กลายเป็นชื่อของเรานะเป็นเยสุอิตเป็นคนของพระเยซูการนั้นเราเป็นคณะที่ไม่มีงานเฉพาะที่จำเป็นจะต้องทำเราทำสิ่งที่เห็นว่าพระศาสนจักรท้องถิ่นหรือประเทศและเขตนั้นต้องการอะไรมากที่สุดและเราพยายามทำฉะนั้นงานที่เราทำมีหลากหลายทุกประเภทนะฮะแต่ด้านการศึกษาเป็นต้นนะสมมติว่าสถาบันนี้ก็เป็นสถาบันที่ตั้งในจังหวัดในจังหวัดที่มีชาติพันธุ์จำนวนมากมายที่ไม่ได้ไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาในระดับสูงนะฮะเพราะว่าเราก็ทราบว่ามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นะฮะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเมืองแล้วก็คนที่ไปก็เป็นคนที่มีฐานะพวกนี้เป็นสำหรับคนที่ไม่มีฐานะนะที่ไม่มีโอกาสนะแต่ว่าในที่อื่นก็สุดแล้วแต่อาจจะทำงานในด้านสังคมสงเคราะห์อาจจะทำงานในด้านจิตพัฒนาจิตใจเรามีบ้านเรียกว่าบ้านข้าวเงียบเป็นบ้านฟื้นฟูจิตใจที่มีคนที่กำลังหาพระเจ้าหรือกำลังหาความหมายของชีวิตไปอยู่ที่นั่นหลายวันมีคนนี่นะแนะนำให้เรียกว่าเข้าเงียบคือทบทวนไตร่ตรองเป้าหมายชีวิตของตนโดยมีผู้ที่ให้คำแนะนำอีกด้วยอะไรลักษณะนี้ก็สุดแล้วแต่ความต้องการของท้องถิ่นของบุคคลที่เราไปไปช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นงานของเรานี้ไม่มีงานเฉพาะที่เราจะต้องทำหลากหลายหลายประเภทนะ นั่นเป็นอัศจรรย์อัศจรรย์นะ <laughs> เราไม่ค่อยมีเงิน แต่ว่ามีคนบริจาค มีคนบริจาคนะ เช่นเราทำงานกับคนอพยพตามชายแดนพม่านะฮะ ก็เราดูแลไม่รู้กี่คนนะฮะเป็นร้อยเป็นเป็นพันนะฮะ ก็มีองค์กรต่างประเทศนะที่ให้ทุนนะฮะ ที่เป็นทั้งคาทอลิกและไม่ใช่คาทอลิกมีมีคนที่มีน้ำใจดีและช่วยเหลือเรานะฮะในที่นี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ไม่วานเวลามีคนมาประชุมที่นี่ พอเห็น หน้าเห็นบุคคลที่ให้ทุนเรา ตั้งแต่เป็นล้านนะเขาเห็นว่างานนี้เป็นงานที่เขาชอบที่มีความหมาย และเขาก็ให้มีคนหนึ่งให้เจ็ดหนึ่งล้านบาทไม่วานนะให้เราให้สถาบันนี้นะฮะ อย่างนั้นเรา พระเยซูเจ้าแกบอกว่าจะเป็นห่วงว่าจะกินอะไรจะดื่มอะไรจะใส่เสื้อผ้าอย่างไรจงแสวงหา พระประสงค์ของพระเจ้าและพระองค์จะประทานทุกสิ่งให้ แต่ก็เป็นจริง แล้วก็พยายามช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็มีเงินมา ไม่เคยขาด เป็นอัศจรรย์ คือถ้าพูดถึงสถาบันนี้นะในสถาบันนี้ แล้วก็หวังว่าก็จะได้ บุคคลที่ไม่ได้คิดถึงแค่ผลประโยชน์ส่วนตัวและกำไรของตัวเองแต่เป็นคนที่คิดถึงผู้อื่นมากกว่านะ ที่ใช้พรสวรรค์ของตนเพื่อช่วยเหลือสังคมนะอันนี้เป็นจุดประสงค์ของเรา ถ้าพูดภาษาอังกฤษจะเป็นว่า men or woman for others เป็นคนเพื่อผู้อื่นนะฮะนี่เป็นจุดประสงค์ใหญ่เพราะฉะนั้นเรา เราสนใจไม่ใช่แค่ความรู้ในด้านวิชาการแต่ในด้าน ต้องการการเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้พัฒนาบุคลิกภาพของตน ให้ให้คิดถึงผู้อื่นมากแล้วก็แล้วก็พยายามนะฮะช่วยสังคมให้ดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะลักษณะนี้เป็นคนเพื่อผู้อื่น
ขอเชิญร่วมสนับสนุนทุนการเรียนสำหรับนักศึกษาที่ยากไร้ ได้ที่มูลนิธิยุวพัฒน์โครงการเยสุอิตเพื่อการศึกษา ขอพระเจ้าอวยพรในน้ำใจของท่านครับ หากใครดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ